สวัสดีครับ ประหยัดต้องมีประโยชน์วันนี้มีเมนูต้มจับฉ่าย ต้มจับฉ่ายก็คือการนำผักทุกๆชนิดมารวมกัน และต้มโดยใส่เนื้อสัตว์บ้าง ตอนนี้เราใช้เนื้อไก่นะผลิตภัณฑ์จากไก่ใส่เข้าไปแล้วก็ต้มให้เปื่อยๆเขาเรียกว่าต้มจับฉ่าย โดยเฉพาะคนที่ผู้สูงอายุจะชอบมาก เนื่องจากเคี้ยวง่ายนะสำหรับวันนี้ก็มีเมนูนี้สำหรับต้อนรับเพื่อนๆที่มาเยี่ยมบ้าน มีเมนูจับฉ่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็นผัดพริกแกงถั่ว ใส่เนื้อหมูไปด้วยนะจะได้มีโปรตีนและมีความเผ็ด นี่ต้องต้มให้ดีต้องต้มด้วยเตาถ่านแบบนี้เลยนะจะได้รสชาติจะดี เพราะว่าจะไม่ใช้ไฟรุนแรงเกินไปจะไฟจะแบบประมาณแบบเหมือนกับการตุ๋นนะใช้ไฟอ่อนๆตุ๋นไปเรื่อยๆนะจะได้อร่อยอร่อยมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่เราจะใช้ซี่โครงไก่เนาะซี่โครงไก่ จะได้รับความหวานของกระดูกไก่ออกมาแบบนี้นี่ก็จะมีหัวไชเท้าหรือผักกาดก็มีพวกอะไรเนี่ยกวางตุ้งอะไรพวกเนี้ยนะหลายๆชนิดเท่าที่มีในท้องตลาดผักกาดเขียวผักกาดเขียวกวางตุ้งหัวไชเท้า อะไรต่างๆเยอะไปหมด แล้วก็มาตุ๋นไปครับ